ฮะ
คือจังที่ดอกพระองค์เมื่อว่านนี้นายพานมาขอเข่าเฝ้าว่าสิมาเข่าเมื่อนี้ลาพระองค์ทรงพระอนุญาตหรือบ่พระเจ้าค่ะ
อามาแซ่ ถ้าเกิดเป็นเช่นนั้นรีบนำตัวในพานขึ้นกระเป๋าเลย
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะเบิกโตในพาน
ส่งที่ห้อมหวนหลั่นชวนใจ แต่กิ่งก้านใบตามมือลม เพื่อที่ที่แดงเงาที่จม ลมมันแรงเดิมตัว เอา
ระวังอยู่ เอาทำไม
ถวายหลวงพ่อไปค่ะ
ความสุขที่มีแก่เจ้าแต่ในพาน
โอ้
โอ้ยใส่เสียโป้งเนาะ
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายพัน อันนั้นมันมันองค์เหนือหัวได้อามาตย์แทรกขี่ขาคนได้ขนาด พี่ในองค์เหนือหัวเขียวเงาเงา พวกมาไล่ระยะนี่พี่เนี่ย
โอ้
มาใส่หลายตัวครับแท้เสียสี่ห้าตัวมันหนาวกว่านั้นตัวเดียวเนี่ย
ขอโทษ ถวายหลวงพ่อไปค่ะ
เออ
ความสุขจงมีในเจ้าเถิดนายพาน เอตวานายพาน
ฮะ
ฟังสำเนียงการของเจ้าแล้วจังบ่คุ้นหูแล้วสะเหลือเกิน นี่เจ้าเป็นไผมาจากบ้านเมืองใดกันเนี่ยฮะ
เอ่อคือว่ากับพ่อเป็นลูกเธอเลยค่ะ
เว้ยเครื่องอย่างนอนในพาน
พ่อเป็นท่า
พ่อเป็นไทย
แม่เป็นกะเลีย
แม่เป็นกะเลี้ยง
ลูกเป็นกะเลิน
ลูกออกมาแล้วเป็นกะเลิง พระองค์เอ้ย
อย่างกันเนาะ
นายพานเบาภาษากะเลิงพระองค์อาจจะฟังโมโหเลียงเอาจังสี่ซะให้นายพานเบาสู้พระองค์ฟังเดี๋ยวมันทันสิเป่ผู้ขา
โอ้นี่หมายความว่านมเลยสามารถแปลภาษากันเลยในภาษาเถอะ
อากาแปลได้รอดผัวผู้ขายอยู่ทั้งเมืองเหนือใกล้ๆกับดอยหมึงถูกไหม
ดอยหมึง
จ้า
เอียงดอยหมึง
ดึงไม้ อากาศพุ่งลงไปได้พัก
คือว่าจังสี่ไปค่ะ
เออ
คือว่ากับมองเป็นล่าซาเพีย
กระม่อมไปล่าสัตว์
ก็เลยไปโพดซาเพีย
ก็เลยไปพ่อช้างเผือก
ฮะพ่อสร้างเผือก
แม่แล้ว
จ้า
นายพาน
ฮะ
แล้วยังเจ้าก็จับตัวสร้างเผือกมาถวายให้แกเล่ากันฮะ
อืมที่แรกเห็นว่ายืนง่วงง่ายง่วงง่ายอยู่ไหน
ไอ้ที่แรกเห็นมันยืนหัวง่างหัวง่าง
ยินอยู่ใส่นายพาน
ยืนอยู่ข้างหีไงเลย
ยืนอยู่ข้าง หินใหญ่
โอ้ก็เลยจอไปจอไป
ผม
โยกมือขึ้นนี่
ป้า แถวพูดมันกล่องเนาะมันก็เลยจอบไปจอบไปยกปืนขึ้นยิงป้า
ถือเตะเตะเลยเหรอ
ถึกอย่างในพาน
ถือหีเหรอ
เทืองหินผู้ขา
ถือหิน
แมน
แต่พ่อ
แต่ผ้า
เหม็นกุ๊ก
เอาหินคือซีเมนต์
เจ้าเลยไปขี่หาหีไว้ยังวะ
มีคนไปขี่ห้างหินไว้ผู้ขา
มันเหี่ยวไปเลย
มีวันได้บอกพี่
มีหอดได้บอกพี
อืมไม่แต่โม่นี่
ได้แต่โม่กันนี่